สวัสดีทุกคนนะครับมื้อนี้มาเก็บภาพ งาน ไว้อาลัยแด่น้องนะครับมื้อนี้ อยู่ศรีสะเกษนะครับ เก็บภาพให้ เป็นวาระสุดท้ายนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่เขามานะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เขามาร่วมส่งน้องผมนะครับพ่อแม่พี่น้อง เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับพ่อแม่พี่น้อง คนหลายครับคนหลาย นี่ครับพอพอเล่ากันอยู่นี่นะครับนี่ หลับป้องอยู่นี่ พอกับแม่เป็นคนทรงข้างหลังนะครับนะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นพวกไอ้นักเรียนนะครับ นักเรียน จบใหม่ พวกรุ่นเดียวกันนะครับ เผามือนี้ครับผมเผามือนี้แหละครับมือนี้มือสุดท้ายแล้วครับคืนสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ศรีสะเกษมารวมเผาน้องอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เขามาให้กำลังใจด้วยนะครับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆนะครับ เสียดายอนาคตนะครับ เพราะว่าอนาคตสดใสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า จบออกมาก็ได้เป็น ตำรวจนะครับลูกชายคนโตของพ่อแม่เห็นนะครับ เสียใจหลายนะครับพ่อแม่พี่น้อง ญาติหลายครับพ่อแม่พี่น้องเครือญาติหลาย ตอนนี้กำลังจะ ไอเอาศพขึ้นณเมรุนะครับ มีแต่เพื่อนฝูงเขาทั้งนั้นนะครับ ไอ ตำรวจด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดพิธีอีกกันนะครับ นี่เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ
เราไม่ได้จะเอาของเดียวเนาะ
นี่นะครับบรรยากาศรอบๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะ ไล่เก็บไว้ เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพักแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เขาทำพิธีทางศาสนาก่อนนะครับ เดี๋ยว คอยรับชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆนะครับ เก็บไว้ นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง